เก็บภาพนะคะบูธการจัด นิทรรศการนะคะเป็นบอร์ดนำเสนอผลงานนะคะการปฏิบัติ การประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อ ให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญนะคะของเรียนสุรวิทยาคารนะคะจริงๆแล้วก็ได้ทำการนำเสนอไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแต่ว่าวันนี้ก็ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศบูธต่างๆนะคะของบรรดา คุณคุณครูนะคะที่ท่านได้ ขอเลื่อนนะคะวิทยาฐานะเชี่ยวชาญในรอบนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดหกคนนะคะ ก็ฝั่งนี้จะมีสามคนนะคะก็มี คุณครูรัตติยานะคะ ชัยธนสกุลนะคะมีคุณครูธิดารัตน์นะคะซึ่ง คุณครูธิดารัตน์คุณครูพรมดีครูธิดารัตน์พรมดีกับคุณครู รัตติยานี่จะเป็นครูแนะแนวเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีคุณครูชมพลอยชุติวิภานะคะอันนั้นจะมาจากกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ